สวัสดีค่ะ เจอกับเซลจูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลจูนจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นแคปยกสูงเครื่อง1,900เกรด LDA นะคะ วันนี้มีสีดำมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวเซลจูนพาไปดูค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นแคป ตัวยกสูงค่ะ เกรด LDA นะคะ เครื่อง1,900ค่ะ คันนี้สีดำนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 740,000 บาทค่ะ ก็ถ้าเป็นรุ่นยกสูงนะคะ จะมีบันไดเหยียบข้างมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ขนาดล้อแม็กค่ะ ขนาดขอบ 17 นะคะ ก้านใบพัดก็จะมีทั้งหมด 6 แฉกนะคะสำหรับลายของล้อแม็กค่ะ สีดำนะคะก็นานๆทีจะมีมานะคะ ก็เลยอยากจะนำมาให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ถ้าแต่งใส่ฟิล์ม ใส่กระบะ ใส่กันสาดและอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะดูสวยแล้วก็ดูดุดันมากๆค่ะ สำหรับด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีกันชนท้ายนะคะ มาพร้อมมาให้เลยค่ะ มือจับ ฝาเปิดท้ายด้านหลังจะเป็นโครเมียมพร้อมกับกล้องถอยหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คันนี้ก็ รอลูกค้ามารับรถนะคะ เซลจูนก็เลยอยากจะนำมาให้ดูค่ะ เกรด LDA นะคะ ตัวเบ้ากระจกด้านข้างจะเป็นการปรับไฟฟ้าให้ นะคะ พร้อมกับกระจกสามารถปรับไฟฟ้าได้2ฝั่งค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สำหรับเกรด LDA จะมีลวดลายค่ะของเบาะสวยงามมากเลยนะคะ แคปสามารถเปิดได้ นี่กว้างเลยค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ เราก็จะมีการใส่เบาะแคปให้นะคะ นี่เลยค่ะ กว้างสุดๆเลย ส่วนด้านข้างของประตูแคปที่เปิดนะคะ จะเป็นการบอกการเติมลมยางของตัวรถนะคะ ตามมาตรฐานเลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้ามีการบรรทุกหนักก็สามารถเติมได้ตามความต้องการนะ สำหรับเกรด LDA ค่ะ จะมีปุ่มในการปรับไฟด้านหน้าให้กับลูกค้าค่ะ เวลาที่ลูกค้ามีการบรรทุกหนักๆนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับได้ตามความต้องการค่ะ แล้วก็น้ำหนักที่เรามีการบรรทุกค่ะ ก็เพื่อความปลอดภัยเวลาที่เราขับขี่ช่วงเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเลข0ค่ะ ก็คือจะเป็นปกติที่ไม่มีการบรรทุกนะคะ แต่ถ้าเกิดกดลงมาเลข1นะคะ น้ำหนักที่ลูกค้าบรรทุกก็คืออยู่ที่ 1-300 กิโลกรัมนะคะ ส่วนเลข2นะคะ ก็คืออยู่ที่ 300-600 กิโลกรัมค่ะ ส่วนเลข3ก็คือเกิน 600 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ เครื่องเสียงของรถนะคะ จะเป็นขนาดจอ 7 นิ้วค่ะ ก็สามารถต่อ USB ต่อบลูทูธได้นะคะ พร้อมกับปุ่มในการเปิดแอร์ค่ะ เกรด LDA นะคะ จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้กับลูกค้านะคะ ส่วนคันที่เซลจูนค่ะนำมาให้ลูกค้าได้ชมนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สำหรับเกรด LDA นะคะ ก็จะมีปุ่มหรือว่าสวิตช์ control นะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ไปก็สามารถเลือกเล่นวิทยุได้หรือโหมดที่จะรับโทรศัพท์ได้นะคะ ส่วนกระจกมองหลังค่ะ ลูกค้าสามารถปรับ ตามความที่ถนัดได้นะคะ คือกระจกสามารถปรับแสงได้ ที่บังแดดสำหรับผู้ขับขี่นะคะ ก็ดูสวยงามและใช้งานได้ตามความต้องการค่ะ นี่ค่ะจะมีสายให้นะคะสำหรับ เก็บของหรือว่าใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ จะมี นะคะ ช่องกระจกค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ขับขี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเกรด LDA ของรถ Isuzu ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นแต่ออปชันก็จัดมาเต็มที่นะคะ ค่ะ และนี่คือรายละเอียดและออปชันของรถเกรด LDA ค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการเข้ามาดูรถหรือว่าสามารถโทรเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับเซลจูนได้นะคะ ส่วนคลิปหน้าค่ะ จะเป็นรถรุ่นไหนที่เซลจูนพามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ